รายงานการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอลำทับ ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 โครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา การจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอลำทับ ระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2566 ณ พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออก นายพรพล พุทธวิโร ครู นำคณะครูและนักศึกษาชมรม To Be Number One ร่วมเป็นวิทยากร โครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูทางสังคม ณ กองร้อยอาสา อำเภอลำทับ การประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 วันที่ 27 มีนาคม ณ กศน.ตำบลลำทับ ประเมินกศน.ต้นแบบ 5D Premium Plus วันที่ 28 มีนาคม 2566 ณ กศน.ตำบลลำทับ งานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอลำทับ ดำเนินการทดสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ณ โรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์ วันที่ 29 มีนาคม 2566 นายศิวกร แสงแก้ว ครู เข้าร่วมโครงการตรวจสอบหลักฐานการจบของนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปีการศึกษา 2/2565 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ งานการศึกษาต่อเนื่อง จัดโครงการเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า วันที่ 2 ถึงวันที่ 3 มีนาคม ณ กศน.อำเภอลำทับ จัดโครงการทักษะชีวิต หลักสูตรการดูแลสุขภาพ และการออกกำลังกายด้วยยางยืด วันที่ 10 มีนาคม ณ กศน.อำเภอลำทับ จัดโครงการ 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการนวดแผนไทย งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ จัดโครงการห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับสัญจรสู่น้อง ณ โรงเรียนบ้านสะพานพล ตำบลทุ่งไทรทอง นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันการตอบคำถามสารานุกรม ระดับกลุ่มอันดามัน ณ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประถม และรางวัลชมเชยระดับม.ปลาย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับผู้สูงอายุ ณ ศาลาหมู่ที่ 5 ตำบลนิลอุดม โดยมีกิจกรรมผสมอักษร ถ่ายภาพสุภาษิตคำพังเพย ส่งเสริมการอ่าน ด้านอาชีพ การทำถุงหอมแฟนตาซี การพับดอกไม้จากใบเตย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ เข้าร่วมรับชมการประชุมพัฒนาทักษะผู้ปฏิบัติงาน ห้องสมุดประชาชน ในภาคตะวันออก ในรูปแบบออนไลน์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ จัดโครงการวันรักการอ่าน โดยมีกิจกรรมลงนามถวายพระพร กิจกรรมการตอบคำถามสารานุกรมสำหรับเยาวชนระดับอำเภอ กศน.อำเภอลำทับ ขอขอบคุณค่ะ